สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับจะชวนคุณผู้ชมมาทำการอัปเกรดระบบการใช้โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมในการขายสินค้าออนไลน์ หรือว่าจะทำวิดีโอประเภท Vlog ลง YouTube เพื่อสร้างรายได้ก็ได้ครับจะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าคุณภาพของภาพและเสียงจากงบประมาณที่ไม่สูงมากนักจะทำให้โทรศัพท์มือถือธรรมดาของคุณผู้ชม สามารถสร้างคุณภาพงานออกมาได้ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยครับเราลองมาดูกันครับว่าเซตที่ผมจัดไว้คืออะไรคือแบบนี้ครับเซตวิดีโอที่ผมจัดไว้ครับเพื่อใช้กับโทรศัพท์มือถือโดยมีไมโครโฟนของ Boya ตัวนี้ครับแล้วก็มี ชุดไฟของ Ulanzi ครับมีขาตั้งของ Manfrotto ตัวนี้ครับแล้วก็มีตัวหนีบของ Manfrotto ตัวนี้เช่นกันครับทั้งเซตนี้ที่มองเห็นอยู่นะครับไม่รวมโทรศัพท์มือถือราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทครับหรือบางคนอาจจะหาซื้อได้ถูกกว่านั้นเดี๋ยวเท็ดดี้จะอธิบายให้ทราบว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดียังไงมันใช้งานได้ยังไงแล้วมันคุ้มค่าไหมในการที่เราจะมาอัปเกรดการขายสินค้าออนไลน์การไลฟ์สดต่างๆหรือการบันทึกวิดีโอทำ vlog สายท่องเที่ยวต่างๆมาดูอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้กันครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับผมเป็นอุปกรณ์ที่เท็ดดี้ใช้งานจริงๆเวลาออกไปถ่ายนอกสถานที่หรือว่าการไลฟ์สดที่อยู่ในบ้านครับผมก็เป็นอุปกรณ์ใช้งานจริงๆคือเซตนี้เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแล้วครับแล้วอุปกรณ์ทุกตัวตรงนี้เท็ดดี้รีวิวครับไม่รวมโทรศัพท์มือถือนะได้ฝากลิงก์ไว้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วครับใครชอบตัวไหนลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะสั่งซื้อที่นั่นก็ได้ครับทีนี้เรามาดูกันทีละตัวละกันเริ่มแรกอันดับแรกครับเรามาดูเจ้าไมโครโฟนตัวนี้ก่อนครับไมโครโฟนตัวนี้ยี่ห้อ Boya รุ่น บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง ครับราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้าถึงห้าร้อย บาทครับหากเกินกว่านั้นถือว่าแพงแล้วฮะคุณผู้ชมครับผมเจ้ายี่ห้อ Boya ตัวนี้เป็นตัวราคาประหยัดที่ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆเลยครับอ่ะเราลองมาดูรายละเอียดกันมันจำเป็นต้องเป็นไอหัวฟูๆแบบนี้ไหมไม่จำเป็นเสมอไปครับเจ้าหัวฟูๆตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Dead Cat นะหรือ Windshield ครับ เจ้า windshield ตรงนี้ครับเขาจะมีหน้าที่ในการลดเสียงลมครับเวลาเสียงลมมาปะทะเวลาที่เราถ่ายวิดีโอด้านนอกแล้วมีลมเข้ามาครับมันจะดังฟูฟูฟูต่างๆครับเจ้าตัวนี้จะช่วยลดเสียงพวกนั้นลงไปได้ให้มีแต่เสียงของเราเท่านั้นครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นฟองน้ำแล้วก็มีฟองขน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 แบบนี้แหละครับใช้ร่วมกันกับเจ้าไมโครโฟน Boya ตัวนี้ครับที่เป็นไมโครโฟนชนิดที่เรียกว่าไมโครโฟนแบบ shotgun ครับไมโครโฟนแบบ shotgun คืออะไรคือมันลักษณะเป็นยาวๆแบบนี้นั่นแหละครับคล้ายๆปืนลูกซองพวกนั้นครับเจ้าไมโครโฟนพวกนี้ครับจะช่วยให้เรารับเสียงจากทางด้านหน้าได้ชัดเจนครับเราหันไปทางด้านไหนครับแม้กระทั่งหันหาตัวเราเองก็จะทำให้องศาในการรับเสียงจากด้านหน้านี่มีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นในขณะที่เสียงที่เข้ามาทางด้านข้างหรือเข้ามาทางด้านหลังจะถูกลดลงไปได้อย่างชัดเจนมากๆเลยครับเท็ดดี้เองก็เคยทำรีวิวไว้ให้ มาพร้อมกับ mount shock ตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัวแดงๆเนี่ยเขาช่วยลดเสียงสะเทือนได้ครับลดการสั่นสะเทือนต่างๆครับผมเวลาที่มือเราไปโดนกล้องมือเราไปโดนมือถือหรือมือเราจับขาตั้งอยู่มันจะมีเสียงคุดคัดคึดคัดคึดคัดว่านิ้วเราไปโดนใช่ไหมครับเจ้าตัวนี้จะช่วยลดเสียงนั้นได้ครับในขณะที่ด้านล่างครับมากับ cold shoe ครับเจ้า cold shoe ตรงนี้ครับสามารถที่จะเสียบบนหัวกล้องของเราได้เลยหากเป็นกล้องถ่ายรูปนะหรือจะมีรูตรงนี้ครับสำหรับเสียบกับขาตั้งกล้องทั่วๆไปเพื่อใช้แยกต่างหากก็สามารถใช้ได้ในขณะที่ด้านหลังครับก็จะเป็นแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลครับเขาจะให้มาพร้อมกับสายสองเส้นครับสายเส้นนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับเป็นสายที่ใช้สำหรับต่อจากไมโครโฟนครับไปที่โทรศัพท์มือถือครับเราดูได้ง่ายๆก็คือหากมันมีสี่ข้อแบบนี้นะครับหรือเรียกว่า ที อาร์ อาร์ เอส สามารถต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือที่มีช่องต่อแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลได้เกือบทุกรุ่นเลยครับขณะที่หากว่าเป็นใช้สำหรับกล้องถ่ายรูปก็จะเป็นหัวชนิด ที อาร์ เอส หรือขาสามข้อแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้ดีทีเดียวครับต่อไปครับเรามาดูไฟฮะระบบไฟของเราครับผมไฟตัวนี้ฮะไฟตัวนี้ครับเป็นไฟ แอล อี ดี ที่มีแสงสีขาวนวลครับยี่ห้อ Ulanzi ครับเจ้า Ulanzi ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้งานบ่อยมากเลยเนื่องจากว่าฟังก์ชันการใช้งานของเขาดีมากๆครับเขามีแบตเตอรี่ในตัวที่เราสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานครับเวลาเปิดเราก็เปิดแค่นี้จากนั้นครับจะเร่งแสงไฟก็ได้ครับเร่งแสงไฟกดตรงนี้ฮะเพิ่มครับผมหรือจะลดลงมาครับลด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 หรือแม้กระทั่งจะเช็คกำลังไฟแบตเตอรี่ก็สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่มนี้ครับผมนี่ก็แบตเตอรี่ไม่เต็มฮะหากเต็มเขาก็จะขึ้นมาเป็นห้าจุดสีแดงๆให้เราเลยครับเนี่ยเราเช็คได้ตลอดเวลาครับแสงไฟตรงนี้มีลักษณะขาวนวลครับที่จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยออกในโทนนุ่มๆครับจะไม่เป็นแสงแข็งๆเหมือนเราใช้ไฟฉายส่องเข้าไปไฟตรงนี้จึงมีประโยชน์มากครับและนอกเหนือจากนั้นครับเขาสามารถจะต่ออุปกรณ์เพิ่มได้ถึงสามช่องด้วยกันอย่างตัวนี้ที่เราใช้ต่อจากเจ้าไมโครโฟน Boya ตรงนี้ครับเขาจะมีช่องต่อขนาดที่เป็น cold shoe แบบหัวกล้องนั่นแหละเราเอามาต่อตรงนี้ก็ได้ครับหรือเราจะเพิ่มตัวเจ้าไฟ Ulanzi ตัวนี้ต่อให้เป็นสามดวงสี่ดวงแปดดวงสิบดวงเพื่อให้มีกำลังไฟที่ขยายเพิ่มมากขึ้นก็ได้แต่สำหรับการที่เราจะใช้ในการไลฟ์สดหรือการทำ vlog ต่อแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับคุณผู้ชมครับผมตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าบาทถึงห้าร้อยบาทฮะเทดดี้ฝากลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมลองไปค้นหารายละเอียดเพิ่มเติมดูนะครับจะเจอหลากหลายราคามากๆเลยตรงนี้ครับเลือกตัวที่ถูกสุดและแม่ค้าที่ไว้ใจที่สุดได้เลยครับจากนั้นครับเรามาดูตัวอุปกรณ์ต่อไปครับผมที่สำคัญมากๆฮะนั่นก็คือนี่ครับ ตัวหนีบครับผมเจ้าตัวหนีบเนี่ยยี่ห้อ Manfrotto ตัวนี้ครับผมผมเลือกใช้ของดีเลยด้วยราคา หกร้อย ห้าสิบ บาทครับ Manfrotto ตัวนี้ครับผมมีข้อดีอะไรทำไมถึงเลือกใช้เจ้า Manfrotto ตัวนี้ครับทั้งๆที่ราคาสูงมากถึง หกร้อยห้าสิบ บาทครับถามว่าถูกกว่านี้มีไหมมีฮะแต่จะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ครับเท็ดดี้ก็ฝากลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้สามารถที่จะยืดหดได้ค่อนข้างเยอะฮะยืดหดเพื่อจะใช้กับขนาดโทรศัพท์มือถือของเราที่แตกต่างกันไปแต่ละคนใช้ครับในขณะที่ไอ้เจ้าสีแดงๆนี่คือยางนะฮะเป็นยางที่นอกจากนุ่มแล้วก็ยังเหนียวด้วยทำให้โทรศัพท์มือถือของเราเวลาจับนะครับมันไม่เคลื่อนย้ายครับในขณะที่ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น cold shoe แบบนี้เพื่อให้เราต่อกับไมโครโฟนต่างๆเข้าไปได้ครับต่อกับไมโครโฟนแบบนี้ในกรณีที่เราไม่ใช้ไฟ หรือเราจะใช้ไฟเข้าไปด้วยก็ต่อไฟเข้าไปตรงนี้เลยครับแล้วก็ต่อไมโครโฟนอย่างที่เท็ดดี้ทำเป็นประจำก็คือใช้เซตแบบนี้ครับเนี่ยฮะก็ต่อแล้วหมุนให้แน่นครับในขณะที่ด้านหลังครับเขาจะมีตัวล็อกครับคุณผู้ชมครับหลังจากเรายืดครับหลังจากเรายืดออกมาปุ๊บได้ขนาดกับโทรศัพท์มือถือที่เราต้องการแล้วทำการหนีบเรียบร้อยเราจะกดเจ้าตัวนี้ล็อกไว้ครับเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนครับเวลาที่เราไปโดนโทรศัพท์มือถือต่างๆเขาจะมีตัวเขี้ยวล็อกของเขาไว้ตรงนี้เวลาเราใช้เสร็จเราก็ปลดล็อกตรงนี้ครับเขาจะกลับสู่สภาพเดิมส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นรูน็อตขนาดสามส่วนสี่นิ้วใช่ไหมหรือเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วในเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วฮะแบบนี้ครับก็สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทั่วๆไปเลยครับและทีนี้มาดูในส่วนของขาตั้งครับขาตั้งเท็ดดี้เองก็ใช้ Manfrotto เช่นกันครับเจ้าขาตั้งตัวนี้ราคา แปดร้อยหกสิบ บาทครับผมความพิเศษของเจ้าตัวนี้คือเขาสามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งกิโลกรัมครับนั่นก็หมายความว่าโทรศัพท์ทุกรุ่นพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เขาสามารถรับน้ำหนักได้พอครับและที่สำคัญฮะทำไมเราไม่ใช้ตัวถูกๆแบบนี้อย่างนี้อย่าง Ulanzi ตัว สองถึงสามร้อย บาทร้อยกว่าบาทแบบนี้ทำไมไม่ใช้เนื่องจากว่าครับเจ้า Manfrotto ตัวนี้ฮะเขาสามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งกิโลกรัมเวลาที่เราตั้งอุปกรณ์ต่างๆและเอาไปวางตรงนี้นะครับผมเราจะพบได้เลยว่าหากว่าเราใช้อุปกรณ์ที่ราคาค่อนข้างประหยัดพวกนี้มันจะค่อนข้างมีอาการโยกโยไปมาครับผมบางทีก็อาจจะรู้สึกไม่แน่นเวลาที่เราใช้งานแต่ขณะที่เจ้า Manfrotto ตัวนี้ครับมีความแข็งแรงมากและที่สำคัญเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเอาเขาไปใช้กับกล้องถ่ายรูปได้ครับนั่นก็คือเสียเงินทีเดียวให้มันจบครับได้ความแข็งแรงไปด้วยแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับเจ้าตัวนี้ครับเขาสามารถที่จะกดนะเวลาเราจะปลดล็อกนะเรากดปุ่มเข้าไปตรงนี้นะปุ่มแดงๆเนี่ยแล้วเราก็ปรับองศาเขาได้นะครับจะให้เขาหันไปทางทิศทางไหนแต่รู้สึกว่าในตัวรุ่นใหม่ๆยี่ห้อจัมโบ้ไจโบ้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะพับลงมาได้ถึงเก้าสิบองศานี้เลยก็ได้ครับแต่สำหรับการทำไลฟ์สดหรือว่าการทำ vlog ท่องเที่ยวครับเพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับทั้งเซตนี้ฮะอยู่ที่ประมาณ สอง พันสิบแปด บาทครับ แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะหาโปรโมชั่นหาส่วนลดต่างๆ เพื่อที่จะซื้อใน Shopee Lazada ได้ถูกกว่านี้ไหม หรือจะใช้อุปกรณ์ที่ราคาถูกกว่านั้นมากๆเลย แบบตัวเดียวจบแบบนี้ก็ได้ แต่อย่างที่เท็ดดี้บอกครับ ความแข็งแรงมันอาจจะไม่เพียงพอในการใช้งานทั่วๆไปครับ ในการที่เราจำเป็นต้องติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งโทรศัพท์มือถือของเราเครื่องนึงเดี๋ยวนี้ก็ราคาเป็นหมื่นใช่ไหมครับ บางคนเลือกใช้แบบ สองสาม หมื่นเลยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงพร้อมกันรับน้ำหนักพวกนี้ได้ มันจะมีคุณภาพที่แตกต่างกันมากครับ หลังจากนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของภาพที่ใช้อุปกรณ์ทั้งหมดนี้กับการที่ไม่ใช้กันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ zad Channel ครับ ภาพและเสียงที่คุณผู้ชมได้รับชมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือภาพและเสียงเดิมๆจากโทรศัพท์มือถือ Oppo Reno ห้า ครับ โดยไม่ใช้อุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้นครับ ผมยกเว้นไฟที่มีอยู่ด้านนอก สอง ดวงอยู่แล้วที่เปิดไว้ตามปกติครับ เรายังไม่ได้ต่อไฟและไมโครโฟนตัวนี้ครับ ขณะนี้ด้านนอกของผมมีฝนตกด้วยครับ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้คุณผู้ชมได้ทดสอบเสียงครับ ระหว่างการใช้ไมโครโฟน การใช้ไฟและการถ่ายตามปกติของเขาครับไปเราไปดูเวลาที่ใช้อุปกรณ์เสริมภาพและเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ zad Channel ครับ ภาพและเสียงที่คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ มาจากการใช้โทรศัพท์มือถือ Oppo Reno ห้า พร้อมไมโครโฟน Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม หนึ่ง และไฟ แอล อี ดี ครับ ยี่ห้อ Ulanzi พร้อมกับอุปกรณ์เสริมขาตั้ง และก็ตัวหนีบโทรศัพท์มือถือจาก Manfrotto ครับ คุณผู้ชมเห็นคุณภาพที่แตกต่างไหมครับ ระหว่างการใช้อุปกรณ์เสริมกับการใช้การถ่ายของโทรศัพท์มือถือเพียวๆครับ บรรยากาศด้านนอกตอนนี้ฝนยังคงตกอยู่เช่นเดิมครับ แล้วก็มีการเปิดพัดลมครับคุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงพัดลมไหมครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากับคุณผู้ชมที่จะใช้ในการไลฟ์สด หรือการทำวิดีโอ vlog การท่องเที่ยวต่างๆ หรือเปล่าหรือไม่ครับคุณผู้ชมนะพูดไปผิดไปขออภัยด้วยครับ
สองพัน บาทครับ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะซื้ออุปกรณ์ที่ได้ราคาถูกกว่านี้ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็เซตที่แนะนำก็จะประมาณนี้ครับผม อย่าลืมฮะเท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และอย่าลืมกด subscribe ติดตาม zad Channel ครับ แล้วจะพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ